อำนวยการกองคดีหัวประมูล DSI ออกมาเปิดเผยนะครับการเรียกวิศวกรผู้ควบคุมงานในการก่อสร้างตึกสตง.มาเข้าพบวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยบางรายพบไม่มีชื่อในทะเบียนราษฎร์ด้วยซ้ำครับ ด้านตัวแทนอิตาเลียนไทยวันนี้เข้าชี้แจงสัญญาร่วมไชน่าเรลเวย์ในการก่อสร้างตึกด้วย วันนี้ที่ห้องประชุมกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือกองคดีหัวประมูลศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะพันตำรวจเอกขออภัยครับพันตำรวจโทอมรหงสีทองผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐเปิดเผยความคืบหน้า โดยบอกว่าวันนี้ได้นัดหมายวิศวกรภายใต้กิจการร่วมค้า PKW ที่มีรายชื่อเป็นผู้ควบคุมงานประจำสัปดาห์ประมาณ 20-30 สัปดาห์จำนวน 51 รายโดยออกหนังสือเชิญแล้ว 40 รายเนื่องจากเมื่อตรวจสอบในทะเบียนราษฎร์มีชื่อและนามสกุลซ้ำกันหลายคนบางคนก็ไม่ปรากฏชื่อในทะเบียนราษฎร์ซึ่ง DSI จะเรียกสอบปากคำวันละ 10 รายช่วงเช้า 5 ช่วงบ่าย 5 แต่วันนี้มี confirm มาเพียง 7 รายส่วนอีก 3 รายยังติดต่อไม่ได้นอกจากนี้ได้นัดหมายบริษัทอิตาเลียนไทยมาให้ถ้อยคำในประเด็นที่บริษัทได้ประมูลรับงานโดยจะสอบถามรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ DSI จะมีการสอบสวนปากคำนายธีระวัฒนทรัพย์กรรมการของบริษัท Meinhardt ประเทศไทยจำกัดด้วย พันตำรวจโทอมรบอกว่าสำหรับประเด็นที่จะใช้สอบสวนวิศวกรมุ่งประเด็นการปรากฏชื่อเป็นผู้ควบคุมงาน มีลายเซ็นเป็นผู้ควบคุมงานเป็นประจำสัปดาห์เพื่อสอบถามความเกี่ยวข้องและการดำเนินการซึ่งยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเป็นการถูกปลอมและแอบอ้างชื่อทั้งหมดทุกคนหรือไม่ โดยจะให้วิศวกรดูตัวอย่างลายเซ็นที่เจอในเอกสารว่าใช่ลายเซ็นของตนจริงหรือไม่ ส่วนเอกสารร้อยลังที่ DSI ตรวจยึดจาก 26 ตู้คอนเทนเนอร์ในไซต์งานสตง.เมื่อวานนี้ ต้องมาคัดแยกเอกสารทั้งหมดก่อน เช่นเอกสารสัญญาแบบแปลนเอกสารด้านการเงินเอกสารเกี่ยวกับวัสดุเอกสารสั่งซื้อเอกสารสั่งซื้อปูนบางส่วนเป็นต้นคาดว่าสัปดาห์นี้อาจจะเชิญเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมตรวจสอบเอกสาร นอกจากนี้สำหรับการเชิญตัวแทนของบริษัทอิตาเลียนไทยมาสอบปากคำวันนี้จะต้องสอบถามทุกประเด็น ทั้งการซื้อซองประมูลงานการแบ่งงานการดำเนินการก่อสร้างว่าแบ่งอย่างไรรวมถึงค่าตอบแทน ส่วนกรณีที่มีการประมูลได้งานแต่กลับมีการไปจ้างผู้รับเหมาช่วง ตนขอเรียนว่าตอนประมูลเซ็นสัญญารับงานกับการรับเหมาช่วงคนละส่วนกันแต่ก็ต้องสอบสวนปากคำเช่นเดียวกัน ผู้สื่อข่าวถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่อิตาเลียนไทยและไชน่าเรลเวย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการได้งานโครงการของรัฐเพียงแค่โครงการเดียวเพราะอาจมีสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมานาน พันตำรวจโทอมรบอกว่าเป็นอีกประเด็นที่จะใช้สอบถาม ขณะนี้เราเรียกมาสอบถามในฐานะพยานจึงต้องดูเพื่อความรอบคอบทั้งหมดต้องพิจารณาเนื้อหาคำให้การและเอกสารชี้แจง อย่างไรก็ตามในส่วนคดีนอมินีได้ดำเนินคดีไปส่วนหนึ่งแล้ว และระบุว่าส่วนการแก้ไขแบบทั้ง 9 ครั้งที่ DSI ตรวจพบในเอกสารว่ามีปัญหาในการขอแก้ไขแบบครั้งที่ 4 และครั้งที่ 6 นั้น เรื่องนี้ในการออกแบบถือว่าเป็นช่วงต้นส่วนการขอแก้ไขแบบเป็นช่วงการดำเนินการแต่จะมีความเกี่ยวข้องหรือรู้อะไรกันอย่างไรต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้ง ทั้งนี้กรณีของนายพิมลเจริญยิ่งวิศวกรอายุ 85 ปี DSI ได้มีการสอบสวนปากคำไปแล้วซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นลายเซ็นของตนเองจริงแต่รายละเอียดเชิงลึกขอสงวนไว้ภายในสำนวนซึ่งจากเดิมที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจำรายละเอียดไม่ได้ก็เหมือนเป็นการที่เขาได้กลับไปทบทวนเขาก็เลยให้การว่าเกี่ยวข้องในบางส่วน ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายเกรียงศักดิ์ กอวัฒนารองประธานบริหารอาวุโสบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนได้เดินทางมาห้องประชุมกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ จึงพยายามสอบถามว่าวันนี้มาให้ข้อมูลอย่างไรบ้าง เจ้าตัวก็คือนายเกรียงศักดิ์บอกว่าขอเข้าพบพนักงานสอบสวนก่อน ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าทราบหรือไม่ว่าไชน่าเรลเวย์เป็นบริษัทสัญชาติจีน นายเกรียงศักดิ์ตอบอย่างหนักแน่นว่าแน่นอนรู้อยู่แล้ว พร้อมทั้งกล่าวทิ้งท้ายก่อนจะเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับว่าตนพร้อมที่จะชี้แจง ในขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ครับในเรื่องของการที่บริษัท My Heart นะครับซึ่งก็เป็นผู้ออกแบบเนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลกับทาง DSI ฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศวันนี้ครับในช่วงตอน 13:10 น.ที่ห้องประชุมกคร.หรือกองคดีความผิดหัวประมูลครับ นายธีระวัฒนทรัพย์กรรมการของบริษัท My Heart ประเทศไทยจำกัด ในฐานะเป็นหัวหน้าผู้ออกแบบ พร้อมด้วยทีมงานกฎหมายของบริษัทซึ่งเป็นพยานปากสำคัญ เดินทางมาให้ข้อมูลกับคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ 32/2568 กรณีสัญญาการออกแบบโครงการก่อสร้างอาคารสตง.แห่งใหม่ โดยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนายธีระ ว่าวันนี้เตรียมเอกสารมาพร้อมหรือไม่นายธีระตอบกลับว่าเตรียมมาพร้อมครับ และเมื่อถามว่าวันนี้จะมาชี้แจงในส่วนใด นายธีระตอบว่าหากมีคำถามอะไรก็จะชี้แจงทั้งหมด และเมื่อถามว่า ทางบริษัทได้มีส่วนในการแก้ไขแบบของอาคารสำนักงานสตง.แห่งใหม่หรือไม่ นายธีระบอกว่าส่วนนี้ขอเป็นการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ โดยวันนี้นำเอกสารหลายอย่างมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเอกสารเดิมที่เคยชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว แต่วันนี้จะขอชี้แจงให้กระจ่าง ต่อมาครับ 13:40 น.นายเกรียงศักดิ์ กอวัฒนารองประธานอาวุโส บริษัทอิตาเลียนไทยซึ่งยังคงอยู่ระหว่างการให้ปากคำพยานกับ DSI ก็ได้ออกมาเข้าห้องน้ำนะครับ สื่อมวลชนจึงพยายามเข้าไปสอบถามความคืบหน้าว่าการชี้แจงเป็นอย่างไรบ้าง นายเกรียงศักดิ์ตอบว่าเป็นไปด้วยดีแต่ยังไม่เสร็จธุระกับ DSI วันนี้คุยกันแค่เรื่องนอมินีอย่างเดียว ส่วนมีความมั่นใจขนาดไหนนั้นตรงนี้จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนเอง เมื่อถามว่ามีการสอบปากคำเรื่องเกี่ยวข้องกับการประมูลโครงการก่อสร้างตึกสตง.แห่งใหม่ด้วยหรือไม่ นายเกรียงศักดิ์ยอมรับว่ามีเล็กน้อย เมื่อถามว่านอกจากโครงการก่อสร้างอาคารสตง.แห่งใหม่ อิตาเลียนไทยได้ร่วมงานกับบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ในโครงการอื่นอีกหรือไม่ ปรากฏว่าคำถามนี้นายเกรียงศักดิ์ไม่ได้ตอบคำถามนะครับแล้วก็เดินเข้าห้องสอบสวนไปในทันที ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าในช่วง 17 นาฬิกาของวันนี้จะมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรียุติธรรม พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี DSI ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสายรอง DSI นายธีรยุทธแก้วสิงห์รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผบชน.ดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความจะมาร่วมกันหารือข้อเสนอแนวทางเยียวยาด้านมนุษยธรรม ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อาคารตึกสตง.ถล่ม กับตัวแทนจากบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยจำกัด และผู้แทนจากบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนที่ห้องประชุม 1 ชั้น 1 อาคาร DSI ถนนแจ้งวัฒนะด้วยครับ
คุณผู้ชมคะกรณีที่เกิดที่